คุณผู้ชมครับนี่คือคลิปฉลาดเลือกนะครับเราอยู่ในซีรีส์ของการเลือกซื้อรถมือสองวันนี้อยู่กับพี่โอม D-Car ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ในตอนแรกเราพูดกันไปแล้วเรื่องที่ว่าการจะเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างเราแบ่งกันเป็นหัวข้อ
ครับ ได้เลย
ห้าหัวข้อแล้ว
ครับ
ในตอนที่สองนี้เราจะเริ่มต้นหัวข้อแรกก็คือการดูสภาพภายนอก
อ่ะ
ของรถมือสอง
ได้ครับ
พี่โอมครับ
ครับ
ดูสภาพภายนอกต้องเริ่มต้นจากตรงไหน
ได้ครับเอาพื้นฐานเลยนะครับพี่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะดูรถไม่เป็นผม
ไม่มีใครดูเป็น
แน่นอน
ครับ
ผมขอเวลาหลังจากนี้สองนาทีผมจะทำให้ทุกคนดูรถเป็นตลอดชีวิต
เฮ้ยใช้สองนาทีเหรอ
สองนาทีโอเคงั้นเริ่มนะครับรถนะครับจะประกอบด้วยเหล็กสี่ด้านด้วยกันได้เหล็กสี่ชิ้นแล้วกันนะครับ
อุ้ย เหล็กสี่ชิ้น
เหล็กสี่ชิ้นสองด้านสมมติเป็นว่าแนวนอนสองชิ้น
ครับ
พื้นคัสซีกับหลังคา
อ๋อสองชิ้น
สองชิ้นและด้านแนวตั้งคือประตูประกอบเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรถหนึ่งคัน
อ๋อ โอ้โห
สมมุติให้ฟังแบบนี้นะครับพอประกอบเป็นเหล็กสี่เหลี่ยมเป็นรถหนึ่งคันตามสายการผลิตครับเขาก็จะเอาลงน้ำยานู่นนี่นั่นหมุนขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ไปทำสีรองพื้น
ฮะ ครับ
พอทำสีรองพื้นเสร็จปุ๊บเราก็จะหยิบใบออเดอร์ขึ้นมาดูว่ารถคันนี้ต้องการสีอะไร
อ่า
เช่นถ้าเป็นสีบรอนซ์
ครับ
เขาก็จะพ่นสีบรอนซ์เขาจะเปิดประตูทุกบานครับเปิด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 ทุกบานเขาจะพ่น
พ่นเลย
พ่นทุกคัน
ครับ
ถ้าเป็นสีดำก็เปิดขึ้นมาพ่นพ่นพ่นสีขาวก็เปิดทุกอย่างเปิดหมดพ่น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 พอพ่นเสร็จปุ๊บอะครับไอ้สีตรงนั้นมันยังไม่เคยโดนแลกเกอร์พอมันเป็นสีที่ไม่เคยโดนแลกเกอร์จะเป็นสีดำจะเป็นดำด้านเทาจะเป็นเทาด้านขาวจะเป็นขาวด้าน
ครับ อ่า ครับผม
ไอ้ที่พี่เห็นว่ามันเงาเงาเนี่ยครับมันจะต้องมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่ง
อ่า
คอยพ่นให้มันเงาเขาเรียกว่าแลกเกอร์
อ๋อไอ้ที่เราเห็นเงาเงาเนี่ยคือ
แต่ สี
แลกเกอร์
แลกเกอร์และวิธีเขาพ่นแลกเกอร์คือเขาก็จะปิดประตูเข้ามาปิดฝาท้ายเข้ามาปิดฝากระโปรงเข้ามาเนื่องจากว่ามันไอ้พวกเนี้ยมันต้องโชว์งาน
อ่า อ่า อ่า
ไอ้ข้างในเนี้ยไม่ต้องโชว์มันเปลือง
อ๋อแสดงว่าสิ่งที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะไม่มีแลกเกอร์
นะฮะ ไม่มีแลกเกอร์เขาก็พ่นแลกเกอร์ทั้งคันครับพอพ่นแลกเกอร์ทั้งคันเสร็จปุ๊บเขาก็ขัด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 เขาก็เอาออกจำหน่ายมา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมามันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะเป็นสีด้านเสมอ
อ่าใช่ใช่ใช่นึกออกนึกออก
ถูกไหมครับ อ่าอ่าเพราะมันไม่โดนแลกเกอร์
อ่า จริง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านไปดูรถที่ไหนก็ตามแล้วเปิดขึ้นมาแล้วมันเงาเท่าตัวรถสันนิษฐานอย่างแรกว่า
ทำสีมา
ทำสีมาแล้วทำสีมาจากอะไรบ้างถ้าหากว่าไม่ได้ชน
เออโอ้โหเออ
เก็ตไหมครับ
ในกรณีทำสี
ครับ
มันเกิดขึ้นได้หลายกรณีอีก
ได้หลักกันนี้ครับ
เช่นว่าสีซีดสีถลอกหรืออุบัติเหตุ
ครับ ครับ
เฉียวชนเฉียวชนนี่คือถึงขั้นไหนพื้นผิวเหล็กเสียหายเลยหรือเปล่า
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ครับถ้าหากว่าเปิดห้องเครื่องมา
ครับ
แล้วถ้ามันเคยทำสีในห้องเครื่องมาผมส่วนใหญ่ที่เคยเห็นนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนมาทั้งหมดถ้าหากว่าเป็นสี
ชนมา
original เดิมโรงงาน
ครับ
แต่ถ้าโอเคถ้าคันไหนไปกลับเป็นสีเหลืองแล้วมันก็ต้องมีความจำเป็นห้องเครื่องเหลืองด้วยก็ก็ว่ากันไม่ได้ใช่ครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดเปิดคันนี้ให้ดู
อ่า อ่านะฮะ เปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
อ่ะฮะ เมื่อกี้ผ่านไปสองนาทียังฮะ ดูรถเป็นยังฮะท่านผู้ชมฮะ
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังยังดูไม่เป็นไงฮะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เปิดเปิดเชี่ยวชาญมากเพราะว่าขับ
เพราะว่า
Honda Freed เหมือนกัน
อ๋อขับ Honda Freed เหมือนกันสีนี้ด้วยไหมฮะ
<laughs> โอ้สีขาวสีขาว
สีขาวอ่ะโอเค
ฮะซึ่งตอนนี้เหลืองหมดแล้ว
อ่ะเรามาดูคันนี้ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆนะครับ
ครับผม เออจริงอ่ะ
ใต้ฝากระโปรงเนี่ยสีสีบอลไหมครับพี่
สีเดียวกับตัวรถ
สีเดียวแต่มันจะไม่เงาเท่าตัวรถเห็นไหม
มันไม่เงามันเพราะว่าเขาไม่ได้พ่นแลกเกอร์
ใช่ ไม่ได้พ่นแลกเกอร์
อันนี้คือเดิมๆโรงงาน
เดิมๆโรงงานถูกต้อง
เฮ้ยโอ้ดูแค่นี้เหรอ
เนี่ยหลักๆแบบนี้
อันนี้รู้เลยว่านี่คือสีเดิมจากโรงงาน
ใช่
เฮ้ย
แต่ถ้าถามว่าอาจจะถามว่าเราไปเจออู่นั้นน่ะก็เขาก็พ่นสีด้านให้ได้ไหมโอเค
ฮะ
ถ้าหากว่าประสบการณ์น้อย อันนี้คุยยากแล้วเพราะเขาตั้งใจมาหลอกอ่ะต้องคุยอย่างนี้นะเขาตั้งใจมาหลอก
ครับ อ่า เพราะว่ามันก็ต้องมีอู่ที่ฉลาดซ่อมสีเราก็ไม่ต้องพ่นข้างในนี่
ถูกต้อง
เราก็พ่นแต่ข้างนอกอย่างเดียวเขาก็จะดูไม่ออก
ก็ทำได้ อย่างนี้ครับ ผมอธิบายก่อนว่า
ฮะ
ถ้าอู่ที่ทำรถเป็นเขาจะพ่นแต่ข้างนอก
ครับ ใช่
อ่าฮะถ้าหากว่าฝากระโปรงเราขับไปโดนสะเก็ดหินก็ทำแต่ข้างนอกเขาจะไม่ไม่ทำอะไร
อ่า อย่างนี้เราก็ดูไม่ออก
อย่างนี้เราก็จะดูยากเช่นนึงต้องใช้ประสบการณ์
ดูยากอ่า
แต่ว่าอันนี้เรามาคุยถึงว่าภายนอกที่เราที่เราจะดูว่ามันชนหรือไม่ชนพอเรารู้พื้นฐานการผลิตรถแล้วครับ
ครับ
เราก็จะรู้ว่าภายในห้องเครื่องทั้งหมดนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะเป็นสีด้านเสมอ
ใช่
เราดูจากคันหน้าก่อนครับคันหน้าเป็นสิ่งแรก
นี่คันหน้า สำคัญที่สุด
ถูกต้องเป็นสิ่งแรกที่เราจะนำพาไปสู่รถคันข้างหน้า
ฮะ ครับ
ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่รถคันนี้เคยไปจูบตูดคันข้างหน้ามาเมื่อไหร่แล้วก็
อ่า
ไอชิ้นนี้มันก็จะงอเข้ามา
อ่าคานหน้ามันจะงอก่อนเลย
งอเข้าไป
อ่า
พองอเข้าไปเสร็จปุ๊บอ้าวอย่างนี้ทำยังไงล่ะครับ
เวลา
คราวนี้ก็ต้องไปซื้ออะไหล่ซื้ออะไหล่พอเบิกศูนย์เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาเป็นสีพื้นมาให้คือสีดำแต่พี่จะทำสีอะไรอ่ะสมมติพี่จะทำสีบอลพี่ก็ต้องพ่นบอลเข้าไป
พ่นบอล
และไอ้บอลด้านนี้มันไม่มีไงพี่มันมีเฉพาะโรงงานป้ายแดงเท่านั้น
อ๋อเหรอ
มันก็จะเป็นบอลแต่เป็นเงาแบบนี้
ถ้าพ่นสีบรอนซ์พยายามทำให้เหมือนสีเดิม
ครับ
มันจะดูออกทันที
ดูออกทันที
อ่า
ใช่ดูออกทันทีใช่ครับ
ใช่ใช่
เว้นแต่ว่าไอ้คันนั้นน่ะมันพ่นทั้งห้องเครื่องมาแต่ไงก็ดูออกดีเพราะมันจะเงาเท่าตัวรถแน่ๆครับ
อ่ามันก็จะเงามันก็ไม่ใช่อยู่ดี
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ในส่วนต่อมาครับเราต้องก้มดู
เห็นเห็นผมผมเคยรู้มาบางเรื่อง
ครับครับ
บางคนบอกว่าให้ดูรู
ดูรู
ดูรูรูนี่จะดูรู้เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนคานหน้า
ครับ
ทุกคัน
ถูกต้อง
คันที่ไปชนมาเขาอาจจะใช้วิธีซ่อม
อ่ะ ซ่อมใช่
ซ่อมปุ๊บเนี่ยถ้าดูรูเนี่ยรูเนี่ยจะไม่กลม
จะเอ่อก็ก็คงจะมีส่วนนะครับแต่ว่าผมว่ายุคใหม่ๆอะครับ
ฮะ
ยุคใหม่ๆเนี่ยดูรูอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
มันมันต้องดูองค์ประกอบอื่นองค์รวมทั้งหมดครับ
อ๋อ
คืออย่างนี้ โอ้โหถ้าจะให้พูดอันลึกแน่ๆแหละอ่ะฮะแต่ว่าอย่างนี้พี่พี่หลามครับผมผมได้อธิบายก่อนนะ
<laughs> ฮะ อ่า
คือรถหนึ่งคันนะครับถ้าเป็นอาชีพอย่างพี่อย่างผมเราชินรถเนี่ยมันอาจจะเห็นชัดเจนคุยกันเล่าให้เห็นภาพได้
ครับ มาจะดูง่ายหน่อย
จะดูง่ายหน่อย
เพราะเรามีประสบการณ์
ถูกต้องแต่ถ้าสมมติอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่อันนี้เอาเป็นหลักไว้แล้วกันนะครับลำดับต่อมาให้ดูให้ดูริ้วรอยของตัวน็อตแต่ละตัวครับพี่
อ่าอ่า โอ้โหให้ดูน็อตแล้วนะ
ใช่อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเปิดฝากระโปรงแล้วเขาพ่นสีไอ้พวกน็อตทุกตัวเนี่ยครับน็อตทุกตัวนี้มันจะถูกสีเคลือบไว้ทั้งหมด
มาน็อต มันจะเป็นสีเดียวกับที่พ่นมา
ถูกต้องแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาประแจเข้าไปเสียบตรงนี้
อ่า ครับหมุน
เราเสียบปุ๊บแล้วหมุน
หมุน
ตามขอบและเหลี่ยมของตัวน็อตมันจะกระเทาะออกไป
สีหลุด
สีหลุดงั้นก็ต้องไปถามว่าพี่ พี่ไปทำอะไรมาแล้ว
อ่า
อ่านึกออกไหมแต่ถ้าเราไปเปิดดูรถแล้วรถคันนั้นไม่เคยแบบไขมาเลย
ใช่
ก็สบายใจได้ครับว่ารถคันนี้ไม่มีชน
เอาจริงๆรถมาจากโรงงานเนี่ยสีน็อตมันจะไม่ใช่สีเดียวกับที่เป็นสีตัวถังเรา
อืม ครับครับ
สีน็อตมันก็จะเป็นสีเงินเงินธรรมชาติของมัน
ใช่
แล้วบางที่เนี่ยเขาประกอบเสร็จปุ๊บเขาแต้มเป็นสีเล็กๆเป็น
marking
marking มาด้วยซึ่งเราดูตรงนั้นก็รู้ว่ารถคันนี้เคยถอดไหม
ครับ อ่าถูกต้อง
ถ้าสีตัว marking หายไปก็แสดงว่าเคยถอด
หาย เคยถอดใช่ครับ
แต่การถอดก็ตีได้หลายความหมายอีกว่าจะถอดออกมาซ่อมหรือจะถอดออกมา
ถูกต้องครับโอ้ได้เยอะ
service หรือจะถอดเปลี่ยนอะไรซึ่งมันก็มีหลายเหตุผลอยู่ในนั้น
ถูกต้อง
เราจะไปฟันธงอย่างเดียวว่าเคยถอดน็อตมาไม่ standard แล้วก็ไม่ได้
อ่า ก็ไม่ได้สักทีเดียว
ไม่ควร
ใช่ครับก็ไม่ได้สักทีเดียว
หรือแม้กระทั่งเรื่องทำสี
ครับ
ผมเนี่ยเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะฮะที่ไม่คิดไม่เหมือนคนอื่น
ยังไงพี่ อ่าฮะ
คือผมมาคิดว่ารถทำสี
อืม
มันไม่ได้มีความสำคัญนะสมมติเราจะซื้อรถเก่าโอเคผมถามหน่อย
ใช่ ครับ
คุณผู้ชมถ้าคนเจ้าของเดิมอ่ะ
อืม
เขาใช้รถมาแล้วรถเขาตากแดดมาจนสีซีดแลกเกอร์ลอกหมดแล้วอ่ะ
ครับ อืม อ่า
แล้วรถคันนั้นอ่ะเขาไม่ได้ชนอะไรมานะเขาเอาไปพ่นสีใหม่
ครับถูกต้อง
แล้วเขาก็มาขายเป็นรถมือสอง
อ่า
ผ่านมาจนมาถึงมือเรา
เป็นยังไง
ถามว่าไอ้สีที่เขาเคยซ่อมเนี่ย
ครับ
มันผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่ผิด สำหรับผมไม่ผิด
ไม่ผิดถูกไหมพี่
ใช่ ไม่ผิดแน่นอนครับใช่ครับแต่คนไทยอ่ะ
อ่า
คนไทยมันเป็นอย่างนี้พี่
มันเป็นค่านิยมถูกไหมพี่ค่านิยม
มันเป็นค่านิยมผมผมอธิบายก่อนผมอธิบายแบบนี้
ครับครับ
จะมีกลุ่มพ่อค้าในอดีตรุ่นป้าป้าน้าน้าลุงลุงเราเขาก็จะเอาช่อตรงนี้มาเป็นตัวชูโรงสำหรับรถคันนั้น
อ่า เวลาตีราคาซื้อรถเข้า
แล้วก็บอกว่าไอ้คันเนี้ยเคยทำสีมา
อ่า
จากล้านหนึ่งเหลือเก้าแสนบาท
โอ้โหตัดราคาลงเลย
ตัดราคาลง
อ่า
คำถามต่อมาคือถ้าหากว่ารถคันนั้นนะครับไม่เคยทำสีเลย
อ่า
ซึ่งมันแปลว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกชนเลย
อ่า
เจ้าของรักษาดีมากทุกอย่างดีภายนงภายในดีวิ่งน้อยก็ว่ากันไปโอเคแหละแบบนี้เราเพิ่มราคาให้กันได้
ครับ อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รถคันนี้เคยทำกันชนหน้ามามีสะเก็ดหินอย่างเงี้ย
อ่า
ฝากระโปรงมีสะเก็ดหินเงี้ย
อ่า
ไอ้ตรงนี้โดนแฮนด์มอเตอร์ไซค์เกี่ยวเงี้ย
อ่า
แล้วรถคันนี้ไม่เคยทำสีเลย
อ่า
แล้วผมก็มาจอดขายอยู่ที่เนี้ย
อ่า
First impression พี่จะบอกมันว่าอู้น้องรถโทรมจังทำไมไม่เก็บให้พี่ก่อนเล่า
โอ้เออทำไมมาสภาพนี้แล้วแล้วมันจะไปน่าซื้อตรงไหน
เออ ใช่ไหม
อ่า
พอเราเก็บสีมาเสร็จปุ๊บก็บอกไอ้น้องรถทำสีมา ผมมีคำถามว่ามึงเอาไงกู
อ่า <laughs> ชอบอ่ะชอบอ่ะเจอคนขายแบบนี้ชอบอ่ะ
เอาไงกูเอาไงนึกออกไหมฮะใช่ครับ
อ่าเนี่ยเหมือนผมเลยเหมือนสิ่งที่ผมกำลังพูดคือการทำสี
ครับ อืม
ไม่ไม่ใช่เหตุผล
ถูกต้อง
ที่เราจะไปตัดสินว่ารถคันนั้นน่ะไม่ดี
ครับ ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วเราควรจะดูว่ารถคันนั้นน่ะทำสีได้
ทำสีได้
แต่ทำสีจากอะไรคุณต้องดู
ทำสีดีหรือเปล่า
คุณต้องดูที่ตัวถังว่าหรือหรือชิ้นงานชิ้นนั้นว่าเขาอุบัติเหตุมาหนักแค่ไหน
ถูก ถูกต้องครับ
อันนี้สำคัญกว่า
สำคัญกว่าเยอะเลย
แล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นอีกคือเขาทำสีมาแล้วสีที่เป็นอยู่ปัจจุบันที่ตาเราเห็นเนี่ย
ใช่ อืม ครับ
มันดีพอสำหรับคุณหรือเปล่า
ถูกต้องใช่งั้นผมอธิบายแบบนี้ได้ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ นี่นี่ฮะ
งั้นผมอธิบายแบบนี้ผมชอบเปรียบเทียบ
ครับตอนนี้ตอนนี้พี่โอมเริ่มเดือดแล้วนะครับสังเกตเหงื่อสังเกตจากเหงื่อเหงื่อท่วมเลย
<laughs> คือผมชอบเปรียบเทียบรถเป็นเหมือนสุภาพสตรีผมว่ารถทุกคันมีความเซ็กซี่เหมือนผู้หญิงทั้งหมด
ไอ้เฉ
อ่าจริงๆ
ย
สมมติว่าหากว่าวันนี้ผมไปเจอรถมือสองคันหนึ่ง
ครับ
และเปรียบเทียบว่ารถคันนั้นน่ะเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยมีบุตรมาก่อนเลย
โอ้โห
แต่ไม่เคยดูแลตัวเองเลยพี่โอ้โหขนรักแร้ยาวงี้
อ่า
คอศอกนี่ดำแบบหูดำไม่ดูเลยเปิดกระโปรงลงมาเนี่ยโอ้โห
อือหือ เออ
อย่างนี้เลยอะ อ้วนงี้ฟันเกอย่างงี้ คำถามต่อมาคือคนนี้ไม่เคยมีลูกมาก่อนเลยอะเราอยากจะเอามาขับต่อไหมครับแบบนี้
ฮะ จริงจริงเหรอพี่
จริงไหมฮะ ถูกไหมฮะ
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
และนั่นคือ รถที่เขาบอกเนี่ยรถมือเดียวเนี่ยไม่เคยชนเลยไม่เคยอะไรเลย
สับ สับวงการรถเนาะรถรถแห้งๆ
ฮะ รถแห้ง
โอ้โหถ้ามานะสีมันแห้งขนาดว่าแตกระแหงมาเลยแลกเกอร์ไปหมดแล้วอะ
ๆอ่า <laughs> อ่าถูก
แลกเกอร์ไปตั้งแต่แดดปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วอะ
ถูกใช่ฮะ
ถามว่าคุณจะเอาไอ้แห้งๆนะไปทำอะไร
ถูก
สุดท้ายคุณซื้อมาคุณต้องมาทำสีอีก
ถูกต้องครับและอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้ฟันเกละขนรักแร้ยาวข้อศอกดำตัวอ้วนอย่างเงี้ยคำถามต่อมาคือถ้าเป็นคุณคุณอยากขับไหมครับ
เออ ไม่อยาก
ก็ไม่อยากและนี่คือรถมือเดียวนี่ไงรถมือเดียวผู้หญิงใช้วิ่งน้อยเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงแบบนั้นได้ไหม
เออ เออ เออ
คุณจะเห็นภาพทันทีแต่เอาใหม่ครับถ้าหากว่ารถคันนั้นเคยทำสีมาแล้วก็ดูแลรักษาอย่างดี
ใช่ อ่า อ่า
เปรียบเสมือนว่ารถคันนี้เขาเคยผ่านการแต่งงานมาหนึ่งครั้งแล้วมีลูกสักหนึ่งคนแต่ผู้หญิงคนนี้ดูแลตัวเองผิวขาวยังกระเหยื่อกล้วยละ
อ่า เออ
ยกรักแร้มานิสัยยิ่งกว่าหน้าอีกอะ
โอ้โห
เปิดเสื้อมานี่ชมพูเลยอะ
อือหือ
ขาวหุ่นอย่างนี้
เออ
คำถามต่อมาอย่างนี้ยังน่าขับอยู่ไหมฮะ
โอ้โหหน้าขับกระโดดขับเลยครับ กระโดดขี่เลยครับ
<laughs> ถูกไหมครับ
ฮะ
ฉะนั้นรถที่ทำสีมา
อ่า
ก็เปรียบเสมือนสมมุติให้ฟังว่ารถคันนี้อ่ะก็เคยมีลูกมาแล้วผู้ชายบางท่านอาจจะรับไม่ได้ก็เข้าใจ
ก็แล้วแต่คนนะอันนี้แล้วแต่คน
ก็แล้วแต่คนใช่แต่ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือนสักครู่ท่านจะเข้าใจเลยว่า
ครับ
รูปลักษณ์ที่มันสวยงามมันก็นำพาเสน่ห์รถคันนั้นมาด้วยพอนำพอมันนำพาเสน่ห์รถคันนั้นมาก็ทำให้การขับรถของคุณดูเสริมเสน่ห์ของคนขับไปด้วยเช่นกันใช่
อ่า ถูกต้อง อ่า ถูกต้องถูกต้อง ถ้ารถทำสีหรือไม่ทำสีไม่สำคัญสำคัญที่ทำสีมาแล้วคำถามต่อมาครับอาจารย์อาจารย์โอมครับ
ครับ อ่า ครับผม ครับ
ดูยังไงครับว่ารถคันนั้นทำสีมาดีหรือไม่ดี
โอเคงั้นพี่
อาจารย์ครับ
ได้ครับได้ครับพี่ยินดีครับถ้าถามผมนะดูยังไง
ครับผม ครับ
ผมบอกตรงนี้เลยครับมันต้องใช้ประสบการณ์ค่อนข้างสูงมากนะครับในการดูเม็ดสี <laughs> ในการดูริ้วรอยของของตัวรถนะครับอ่ะฮะแต่ว่าถ้าจะให้เอาแบบเห็นภาพที่สุดเอาแบบง่ายที่สุดผมพยายามจะสื่อสารกับคิดซะว่าคนดูเป็นผู้หญิงล้วนละกัน
ฮะฮะ ได้ครับ
โอเควิธีการดูรถสำหรับผมผมจะถอยหลังมาดูก่อนแล้วมันดูมีเสน่ห์สำหรับฉันไหม
อ่า
มันดูเงางามไหม
คือไอ้ความเงางามเนี่ยคนดูรถไม่เป็นก็ต้องดูออก
อืม ก็ต้องดูมันมันง่ายครับมันเป็นพื้นฐาน
คุณดูพื้นผิวที่ราบเรียบสีที่ราบเรียบสม่ำเสมอเท่ากัน
ถูกต้อง ใช่ใช่
แล้วมีความเงางามดีไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขนแมวแสดงว่าเขาทำมาดี
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณยืนถอยหลังมานิดนึงยืนกอดอกดูปุ๊บเนี่ยถ้ามันสบายหูสบายตาโอเคละ
ใช่ ถูก สำหรับผมดูแบบนั้นโอเค
โอเคละ
แต่ถ้าจะให้ลงลึกโอ้โหมันต้องไปดูเม็ดสีมันต้องดูว่าแลกเกอร์เป็นไงแต่อย่างอีกนิดนึงครับอยากให้ทุกท่านดูไปแต่ละชิ้นครับนี่คือฝากระโปรงนับเป็นหนึ่งแผ่น
อ่า หนึ่งแผ่น
มีรอยแลกเกอร์เยิ้มไหม
อ่าดูดู
อ่าบางทีแบบว่าเขาไปพ่นมาแลกเกอร์เยิ้มก็ให้เต็นท์รถนั้นเขาแก้ให้หน่อยละกันเอามาดูแต่ละชิ้นมีอะไรเยิ้มไหมอ่าสี
อ่า
ถ้าเราเดินถอยหลังมาแล้วสีมันเหมือนกัน แล้วสีมันสวยเท่ากันเงาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมว่าแบบนั้นก็ก็น่าจะโอเคแล้ว
แค่นั้นก็เพียงพอแล้วเพราะอย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยที่ไปเดินเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยคุณไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญมาก่อนหน้านี้
แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ ครับ ใช่
แล้วอย่างค่านิยมทุกวันนี้พี่โอมที่เขาแบบแหมต้องถือเครื่องวัด
ถูก ครับ
thickness มาถึง
<laughs> ติด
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 เอ่อเอ่ออันนี้นะครับไม่เกินร้อยยี่สิบไม่เกินร้อยห้าสิบอันนี้สีเดิมจากโรงงานครับ
ติด ครับ ครับ ครับผม ผมอยากจะถามไอ้เต็นท์นี้มากเลยนะ ไอ้ที่ติดติดเงี้ยผมเคยดูอยู่นะ <laughs> ผมมีคำถามจากเต็นท์นี้เลยนะ
ฮะ
ผมมีนะ ผมมีคำถามเลย ถ้าเขาไปซื้อรถคันหนึ่งมา
ฮะ
รถสวยมากเลยโอ้สวยกิ๊บเลยอะแต่เขาเป็นโดนไอ้แฮนด์มอไซค์เฉี่ยวตรงนี้มาเนี่ย
ครับ
เขาจะบอกรถเขาว่ารถดีหรือไม่ดี เข้าใจไหมฮะ
ปีดมาเนี่ยสองร้อยห้าสิบทำสีมาแล้ว
เออ อ่า อ่านั่นแต่ผมผมไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ ผมไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ผมผมไม่เข้าใจเรื่องนี้ใช่ครับ
ลองนึกภาพดูนะคุณผู้ชมแล้วถ้าคนทุกคนเนี่ย
ครับครับ ครับ
พออยากจะได้รถสักคันหนึ่ง
อืม
คุณต้องวิ่งไปสั่งซื้ออ่า Shopee Lazada สั่งซื้อไอ้ thickness มา
เออเออ
แล้วคุณก็มาเดินปีดปีดปีดทุกคันในเนี่ย
ติด ติดติด
สุดท้ายคือคุณลืมไป
ครับ ครับ
คุณลืมไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดคือทำสีไม่ทำสีไม่สำคัญ
ครับ ไม่สำคัญครับ
สำคัญว่าสีปัจจุบันที่คุณจะเอาไปใช้ต่อเนี่ย
ใช่
กับสภาพอย่างนี้
เออ
คุณ happy หรือยัง
ถูกต้องครับ
จบไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันควรจะจบแค่ตรงนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องถือเครื่องนี้ไป
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะถือเครื่องนี้ไปเนี่ยผมว่าคนขายเนี่ยเขา เขาเอือมระอาทุกคนอ่ะ
ไอ้สำหรับผมมันไม่เอื้อมหรอกพี่ แต่ผมมากลัวว่าอะไรรู้ไหมครับกลัวว่าพอลูกค้าเข้าใจในสิ่งที่มันถูกบิดเบือนไปจากคนในอดีตนะครับ
ฮะ อ่า
มันเลยส่งผลในปัจจุบันว่าเวลาเขาเลือกซื้อรถเขาจะเลือกซื้อรถแบบ ดูแค่อย่างเดียวอะ
อ่า
พอเขาดูอย่างเดียวเสร็จปุ๊บสิ่งที่เขาจะได้ไปก็แค่รถสีไม่เคยทำแต่เขาไม่รู้ว่าเครื่องยนต์เป็นไงภายในเป็นไงช่วงล่างเป็นไง
อืม เออไปดูส่วนอื่นดีกว่า
ดูส่วนอื่นดีกว่า
ถูกไหมฮะสภาพภายนอกนะฮะเรื่องของรอยชนรอยซ่อมรอยอะไรมานะเราเราดูได้ในระดับหนึ่งเพราะเราไม่ได้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมาก
ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ ใช่
แต่ถ้าคุณอยากจะดูละเอียดจริงคุณพาช่างไปดู
ดีกว่าอ่าอย่างนี้ดีกว่าถูก
คุณพาช่างสีคุณพาช่างตัวถังไปดู
ดีเลย อย่างนี้ดีเลยดีเลย
นะแล้วคุณก็ไปพิจารณาเอาว่าอ่ารถคันนี้เคยมีร่องรอยอะไรมาบ้างแล้วคุณก็ลองเจรจากับคนขายดู
ครับ อืม ถูกต้องครับใช่
นะฮะคนขายเขาอาจจะผมว่าคนขายทุกคนนะคือถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดนะ
ครับ
เขาก็จะบอกว่ารถคันนี้มีซ่อมมาบ้างอะไรเขาจะบอกคุณก่อนก่อนคุณจะดูอีก
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหมพี่ถ้าผม
ที่นี่เป็นอย่างนั้นนะ ที่นี่เป็นอย่างนั้นเลย
ถ้าผมเดินมาเจอรถคันนี้
ครับ
พี่โอมก็ต้องบอกก่อนเลยพี่โอมบอกว่ารถคันนี้นะซ่อมสีหน้ามานิดนึงซ่อมตรงนั้นมาหน่อยนึง
ครับ ครับผม ใช่ฮะ
มันแค่นี้ไงมันจบ
ใช่ ใช่ใช่พี่
มันสบายใจ
ใช่
แล้วผม happy กับ hap กับสภาพปัจจุบันมันหรือไม่ผมโอเคกับมันหรือไม่
ครับ ครับ
จบแค่นี้
ถูกต้อง ขายความจริงทุกอย่างจบหมดครับพี่ใช่ครับผม
นี่ครับ นะฮะนี่คือวิธีการดูภายนอก
ภายนอก
ของรถยนต์มือสอง
ใช่ครับ
นี่ครับจบแต่คลิปแต่เพียงเท่านี้ตอนต่อไปคือการเลือกดูภายใน
ภายในครับพี่
อ่า